ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ ลูกค้าที่หารถเข้าไร่เข้าสวนต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันต้องการเครื่องที่ทนทน เครื่องตัวนี้เขาดีมากๆครับนิสสัน BD 25ฝาแดง เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับใครต้องการไว้ขนข้าวขนมันขนอ้อยหาราคาเบาๆราคาประหยัดประหยัด คันนี้ครับเอาใจ FC เดี๋ยวผมให้ราคาลูกค้าที่ราคาดีมากๆแล้วก็ราคาแบบแบ่งปัน FC สุดๆเลยนะครับ คอกทรงเลงมีมาครบนะคิดดูใครจะเอาไปรับจ้างหรือว่าใช้ธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะครับ NISSAN BIG-M King Cab จอโค้งภาษีปี 68 นะครับ นี่ ใครหารถพร้อมใช้งานถือว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆครับสภาพสวยมากนะรถพร้อมใช้งานเลย ราคาดีมากๆคันนี้ เดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปให้ลูกค้านะครับผมขึ้นราคาหน้า YouTube ชัดเจนนะทุกรายละเอียดให้ลูกค้าดูนะครับ น่าใช้ครับขับดีดีคันนี้ขับดีมากๆฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับนี่เลย ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถดูทรงเลง ดีนะได้ทรงเลงมีมาครบกระจกแคปเป็นกระจกบานใหญ่ด้วยนี่ล้อกระทะได้เป็นกระทะบรรทุกด้วยนะครับ ได้เป็นล้อกระทะบรรทุกด้วยพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าถามว่าหาราคาเบาๆหน่อยนะราคาประหยัดประหยัดรถเดินทางไกลได้ขอเครื่องเหนียวเครื่องทนนี่แหละครับเครื่อง Direct Injection ไม่ต้องเผาหัวนะครับ Big M เครื่อง BD25 ฝาแดง ทนครับลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรีหรือว่าต่างจังหวัดทำเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟก็ตระกูลนี้แหละครับ Big M ได้ความเหนียว นี่ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับ พร้อมใช้นะไว้ขนของก็ได้ ฝั่งด้านหน้า นี่ครับ ดู ทรงรถยืนดีนะ นี่ครับ ด้านหน้า เห็นไหมครับ ด้านหน้าจะมีสีถลอกถลอกเปิดๆนิดนึงนะครับเป็นสีเปิดเฉยๆนะลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ลูกค้าได้ภาษีปี 68 นะครับเล่มเอกสารครบด้วย เห็นไหมครับนี่กันชนหน้ามีมาครบ เห็นไหมครับกันจังหน้ามีมาครบ นี่ภาษีปี 68 2568 นะครับ 2568 ฝั่งด้านขวาของตัวรถ ก็จะพยายามรีวิวให้ชัดเจนให้ลูกค้าดูนะครับผมว่าน่าใช้มากนะครับคันนี้ นี่ฝั่งด้านขวาของตัวรถ นี่นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งเข้ามาทำความสะอาด ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพิ่งเข้ามาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้ลูกค้าเลย ทรงเลงมีมาครบ ใครหาไว้แบบ งานเกษตรงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัว ผมไม่ได้เจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับแต่ผมว่าเป็นรถพวกนี้เป็นรถที่เครื่องทนและน่าใช้นะครับ King Cab Big M จอโค้งลูกค้าลองดูนะครับว่าลูกค้าชอบกันหรือเปล่า FC ชอบกันหรือเปล่า นี่ครับฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ ริ้วรอยก็มีการตามการใช้งานครับเพราะผมซื้อรถ ที่แบบเครื่องดีคัสซีสวยเน้นขายให้ลูกค้าเป็นหลักนะครับ นี่เห็นไหม เหล็กกั้นมีมาครบ1เหล็กกั้น2เหล็กกั้น2ตัวนะครับคอกนี่เลยหัวสามารถใส่ของได้เยอะขนข้าวก็ได้เยอะนะครับรับจ้างขนข้าวก็ได้นะ เนี่ย ด้านท้าย นี่ครับได้มาสภาพนี้เลยนะให้ลูกค้าดู ด้านท้าย คัสซีสวยมากครับเครื่องดีดีคันนี้ เครื่องดีคัสซีสวยนี่ คัสซีเขาแห้งๆเลย แห้งกิ๊บเลยเห็นไหมครับ เพลาหลังแห้งมากแห้งกิ๊บเลยนี่ แหนบก็พร้อมบรรทุกนะครับพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะลูกค้ากระบะมีแม็กไลเนอร์มาพร้อมนะครับมีแม็กไลเนอร์มาพร้อมรับส่งคนงานก็ได้นี่นะครับ แม็กไลเนอร์มีมาครบนี่ที่เลยหัวเก๋งก็มีที่รองมาครบนี่ครับ เป็นทรงเล็งแบบพร้อมบรรทุกเลยกันของตกใส่หัวสามารถใส่ของใส่พื้นที่ใส่สอบปุ๋ยใส่อะไรก็ได้ครับอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยนะครับอเนกประสงค์มากๆแล้วก็นี่สภาพภายในได้เป็นจอโค้งแล้วนะครับ BD 25จอโค้ง มีแอร์ด้วยนะคันนี้แอร์แล้วก็ power จัดหนักจัดเต็มนะครับนี่เลย จอได้เป็นจอโค้งเบาะก็มีขาดครับตามการใช้งาน นี่นะครับเบาะก็มีร่องรอยการขาดบ้างตามการใช้งานเพราะเราซื้อรถมาก็ขายให้ลูกค้าเลยและจะให้ราคาที่ลูกค้าราคาดีมากๆนะครับ นี่นะครับ ซับประตูก็ถือว่าโอเคนะครับซับประตู นี่ ซับประตู นี่เลยเดี๋ยวผมพาดูฝั่งซ้าย ย้างอ้อมแล้วอ้อมอีกอยู่ <laughs> นี่นะครับ ซับประตูฝั่งด้านซ้ายนี่เลย นี่ภายในคอนโซล โอเคนะ นี่ เบาะหลังมีมาครบนะครับสภาพเบาะหลังมีมาครบเลย ที่พิงหลังมีมาครบ ล้อได้เป็นล้อบรรทุกนะครับอย่างพูดเลยได้เป็นขอบ15 205/75 R15 ครับขอบ15กระทะบรรทุกแบบนี้เขาเรียกกระทะบรรทุกนะครับ กระทะบรรทุกพร้อมใช้งานให้ลูกค้าล้อหน้าก็ได้ขอบ15นะครับยางพร้อมกระทะทั้ง4เส้นเป็นขอบ15นะครับพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานเลยนะครับรถ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันบ้าง เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน มา ผมอธิบายให้ลูกค้าดู ดูเครื่องครับเครื่องก็สวยนะตัวนี้เครื่องดีมากๆเลย เป็น Nissan BD 25 ฝาแดง Direct Injection ไม่ต้องเผาหัวนะครับ บางท่านก็รู้ บางท่านก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร เราอธิบายลูกค้าฟังนะครับ เป็นเครื่อง BD 25 90 cc 90 cc นะครับ ไม่ได้เผาหัว เป็นเครื่อง Direct เครื่องนี้ power มีมาครบนะครับ power มีมาครบ คอมแอร์มีมาครบ ห้องเครื่องเดิมเต็มๆนะครับ นี่เลย ห้องเครื่อง นี่ครับ เลขคานหน้ายังเดิมนะ คานหน้าถือว่าเดิมเลย ผ้ากันความร้อน นี่ก็ตามปีการใช้งานครับ ระยะเวลาการใช้งานของเขา ขับดีมากคันนี้ขับดีมากๆเลย ขับดีมาก เครื่องดีด้วย แยกเป็นแยกคู่นะครับ แยกเป็นแยกคู่สองพักแยกคู่ ผมพา test การขับขี่วนแบบสักรอบนึงครับทีนี้สักรอบนึงวนดูพวงมาลัย power นะครับขับดี พร้อมใช้นะครับ รถถือว่าพร้อมใช้เลย แอร์ มีเสียงแอร์ทำงานปกตินะครับ ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบปัดน้ำฝนนะ เวลาหน้าฝน บังแดดซ้าย ขวามีมาครบ กระจกมองหลังมีมาครบนะครับ เราพาลูกค้าดู test การขับขี่พวงมาลัย power ขับดีมากๆครับอันนี้ มันได้ความทนครับ Big M ทนสำหรับลูกค้าที่เคยใช้นะครับ เราไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจดู เปิดใจซื้อกับผมดูสักครั้งเลยว่าBig M ขับดีไหมขับดีไหมพวงมาลัย power ครับเนี่ยแล้วขับเห็นไหมมุมมองก็มองดีนะครับ ขับพวงมาลัย power ขับง่ายครับเห็นไหมพวงมาลัยขับมือเดียว เพราะว่าหนึ่งมือผมจะถือกล้องและอีกหนึ่งมือ ผมจะขับพวงมาลัยให้ลูกค้าดูนะครับ ขับง่ายครับเลี้ยวง่าย เวลาเลี้ยวไม่มีเสียงดังนะครับอีแอดไม่มีนะเวลาเลี้ยว ถือว่าโอเคเลย อัตราเร่งอัตราแซงดีมากครับ และก็ประหยัดน้ำมันมากๆ เครื่องพวกนี้เขาเรียกว่าเครื่องปั๊มสาย ปั๊มสายทนดูแลรักง่ายและประหยัดด้วยประหยัดน้ำมันมากนะครับ เครื่องปั๊มสายไม่ต้องเผาหัวนะครับ นี่เลย เห็นไหมวัดรอบเรือนไมล์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ได้พิเศษอย่างหนึ่งได้เป็นจอโค้ง ได้เป็นจอโค้งนะครับ ได้เป็นจอโค้งด้วย นี่แอร์ก็ยังทำงานได้ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบแอร์นะเราแจ้งให้ราคาให้ลูกค้าดูนี่ครับให้แจ้งราคา ให้ทันนะครับ ลูกค้าราคาประหยัดมากนะ ราคาเนี้ยขายเครื่องขายอะไรบางทีบางเจ้า ได้รถมาอยากตี turn ก็มีนะครับ ที่ลูกค้าชอบเลย นี่เห็นไหมทรงรถยืนดีมากๆ สวยมากๆครับรถพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งานบางทีเราซื้อรถที่แบบพร้อมใช้ให้ลูกค้านะครับ พร้อมใช้ให้ลูกค้า นี่นะครับ NISSAN BIG-M King Cab เจาะโค้ง เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับ ภาษีปี 68 นะครับ ภาษีปี 68 ดูทรงรถนะครับ ให้ลูกค้าดูอีกรอบนึง เพื่อเป็นการตัดสินใจสะดวกง่ายขึ้นมากขึ้น เอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ ผมเปิดราคาที่แบบให้ราคาลูกค้าดีมากๆ แล้วก็ราคาแบบเอาใจ FC สุดๆ 59,000 บาท 59,000 บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ราคานี่ผมว่าถูกใจ FC ดูแลง่าย ประหยัดน้ำมัน เข้าไร่สะดวก เข้าออกสะดวก ทนมากๆครับเครื่องตัวนี้ 59,000 บาท ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตาม ลูกค้าท่านใดที่หารถที่ว่าเข้าไร่เข้าสวนหาราคาประมาณเนี้ยผมจัดให้ลูกค้าแล้วนะครับคอกทรงเล็งมีมาครบ ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ